องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้ว เหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เข้าสู่รายการพุทธปทีปทางสถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนา เฉลิมพระเกียรติวัดยานาวา ทางช่อง WBTV ถ่ายทอดสดณอาคารมหาเจษฎาบดินทร์ชั้น 3 ทุกวันอาทิตย์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ค่ะสำหรับพระสูตรที่เราจะมาสนทนาธรรมกันในวันนี้นะคะ ในพระสูตรที่ชื่อว่ามหาสกรุทายิปริพาชกค่ะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระมหาเป็นเกียรติกิติวิสุทโธนำสวดสาธยายพระสูตรเป็นภาษาบาลี และเล่าเรื่องราวของพระสูตรในวันนี้ค่ะ ขอกราบนิมนต์ค่ะ
ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระ ผู้ เมตตารับชมรายการทางสถานี WBTV และก็ขอเจริญพร ท่านพิธีกรและก็ ท่านผู้ชมที่กำลังรับชมรายการของทางสถานี WBTV ในขณะนี้ เนื่องจากรายการของเราก็ได้งดการออกอากาศมา ประมาณ 2 สัปดาห์ เนื่องจากทางวัดได้มีงาน แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานั้น
อาจารย์
ก็ถือว่าเป็นความสูญเสียของ
ให้ไปสื่อไหม
บุคคลผู้ยิ่งใหญ่หรือว่า แผ่นดินไทยนั้นได้เศร้าโศกอาลัยเนื่องจาก ได้มีพระราชพิธี
อาจารย์กินชาน้ำชานี้พอได้ไหม
บำเพ็ญพระกุศล ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ท่านราชวาธิบดี กลางส่วนมณฑลในพื้นที่ต่างๆได้น้อม ถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ฉะนั้นในรายการในวันนี้
คำถาม
ก็จะได้
หรือว่าเป็นข้อ
มีรูปแบบรายการเพื่อนำท่านผู้ชมและก็นำพุทธศาสนิกชนในห้องส่งนี้ได้ร่วม
อาจารย์
รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและน้อมถวายอาลัย และก็ได้บำเพ็ญกุศล
ธรรมห้าประการ
เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลด้วย ฉะนั้นในพระสูตรในวันนี้ก็ถือว่า มีลักษณะเด่น มีใกล้เคียง กับที่ตรง กับพระองค์ท่านพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ก็คือพระสูตรในวันนี้ชื่อว่ามหา
อ๋ออาจาร ย์แล้วหนูขอถามหน่อยว่า
สกุลุทายีสูตร
ทำไมคนที่พระพุทธเจ้าถามอะ
มหาสกุลุทายีสูตรนั้น
ว่าทำห้าประการอะทำไมถึงคนคิดว่า
ก็เป็นในลักษณะของ
คนที่นับถือพระพุทธเจ้าว่าทำห้าประการมีอะไรมั่ง
การ ถามตอบหรือว่าการสนทนาแต่ว่าเป็นการ
ทำไมถึงถามท่านพหุทายีไม่ใช่ท่านสกุรุทายีเหรอ
ยกย่อง พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้า
ไทย
เสด็จไปที่ไหนหรือว่าทรงแสดงธรรมที่ไหน
ใช่ไหม คนที่
ทุกคนจะนั่งเงียบไม่มีเสียงไอเสียงจามเนื่องจากได้
เดิน สกุรุ
เห็น บุคลิกภาพได้เห็นพระ ลักษณะของพระองค์มีความน่าเลื่อมใสรวมทั้ง การแสดงธรรมของพระองค์ ก็มีความ น่าเลื่อมใส
คำถามว่าทำไม
ผู้คนจึงเคารพสักการะนับถือบูชา
คำ
ในหลวงของเราก็เช่นเดียวกัน
ที่ ทายีตอบพระพุทธเจ้าว่าทำห้าประการเนี่ย
พระองค์เสด็จไปในที่ไหนๆทุกคนจะเฝ้ารอรับเสด็จ
คือเป็นสิ่งที่ ทำให้ ท่านพระทายี
เนื่องจากพระองค์เสด็จไป
สรรเสริญในตัวพระองค์แต่ยังไม่ถูกต้องเพราะอะไร
จะยากลำบากขนาดไหน พระองค์ก็เสด็จไปทุกหนทุกแห่งในพื้นที่ทั่วทั้งประเทศไทย ฉะนั้น ในช่วงนี้จึงเกิดเหตุการณ์ก็คือ ชาวไทย ทั่วทั้งประเทศได้น้อมรำลึกนึกในพระมหากรุณาธิคุณและก็ได้น้อมถวายความอาลัยแด่พระองค์มีการจัดกิจกรรมต่างๆทั้งการบำเพ็ญกุศลทั้งการทำความดีทั้งมีการแบ่งปันเอื้อเฟื้อ ในส่วนของการแจกจ่ายอาหารเป็นต้น ในเบื้องต้นในวันนี้อาตมาภาพขอ เป็นผู้นำสวด ภาษาบาลีสำหรับพระสูตรในวันนี้มหาสกุลุทายีสูตรขอนิมนต์พระคุณเจ้าที่มาร่วมรายการและก็ขอเจริญพรท่านสาธุชนได้สวดไปพร้อมๆกัน เอวัมเมสุตังเอ กังสมยังภะคะวา
ภควาราช
ชะคะเห
ค เห
วิหารติเว
วิหารติเว
ลุวะเน
รุวะเน
กะ
การันท
ทะกะนิวาเป
กะนิวาเป
เต
เต
นะโข
นะโคป
ปะนะสมะเย
นะสม เย
น
นะสัมภ
พะหุลา
หุลาอภิญญาตา
อภิญญาตา อภิญ
อภิญญาตา
ตาป
ป
ริภา
ริภา
ชกาโม
ช กาโม
รนิวาเป
รนิวาเป
ป
ป
ริ
ริภาช
ชการาเม
การาเม
ปฏิวสันติไส
ปฏิว สันติไสยทีทาง
ทังอ
อนุนาภาโร
นาภาโร ว
วรต
รต โร
โรสกุรุทายิจะป
รุทายิจะปริภาช
ริภา ช
โก
โก
อัญเยจะ
อัญเย จะ อภิญ
ญาตา
ญาตา
อภิญญาตา
อภิญญาตา
ป
ป
ริ
ริ พาชกา อัฏฐโค ภะคะวาปุพันหสมยังนิวาเสตวาปัตตจีวรมาทายราชคหังปินดายปาวิสิอัฏฐโค ภะคะวะโต เอตถะโหสิอติปุโคโค ตาวราชคเห ปินดายจริตุงยานโน นาหังเยนะโม รณิวาโป ปริภาชการาโม เยนะสกุรุทายิจะปริภาชโก เต นุปสังกมัยยันติอัฏฐโค ภะคะวาเยนะโม ระนิวาโป ปริภาชการาม เต นุปสังกมิ
ในตอนต้นของพระสูตรในวันนี้ ก็ยังเกี่ยวกับในด้านของ ยกเอาบุคคลที่เป็นเพราะว่าในพระไตรปิฎกเล่มที่13นี้ก็จะมีการจัดเป็นหมวดหมู่ ก็คือมีเกี่ยวกับคฤหบดีก็จะเป็นในการสนทนาหรือว่าการทรงแสดงธรรม แก่ผู้ครองเรือน แก่ฆราวาสเป็นหลัก มีภิกขุวรรค เกี่ยวกับภิกษุ ก็จะมีการแสดงธรรมมีการสั่งสอนภิกษุ ปรารภถึงภิกษุในหมวดนี้ขณะนี้พระสูตรนี้ก็ยังอยู่ในส่วนที่เกี่ยวกับปริพาชก ฉะนั้นในพระสูตรที่ปรารภถึงก็จะเอาชื่อของปริพาชก มาตั้งเป็นชื่อของพระสูตร เนื่องจากในสกุลุทายิสูตรนี้ มีซ้ำกันสองสูตร จึงใช้คำว่ามหาในพระสูตรที่เราได้สาธยายกันในวันนี้ มหาสกุลุทายิสูตร ก็คือ ปรารภถึงสกุลุทายีปริพาชก สูตรนี้เป็นพระสูตรที่ค่อนข้างยาว ถ้าใคร ได้ไปศึกษาในฉบับเต็มของพระไตรปิฎก ถือว่ามีเนื้อหาที่ละเอียดมากพระองค์ทรงแสดงหลักธรรมและก็อธิบาย ในส่วนของหลักธรรมที่เราจะได้ นำมาศึกษากันในวันนี้พระองค์อธิบายอย่างละเอียด ทำให้พระสูตรมีขนาดยาวส่วนอีกสูตรหนึ่งในเล่มเดียวกันนี้ ก็มีชื่อเหมือนกัน สกุลุทายีสูตรเหมือนกัน เบื้องต้นในพระสูตรนี้นะพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ในเมืองราชคฤห์ แต่ว่าในขณะที่พระองค์ประทับอยู่นะก็มีเหล่า ปริพาชก ได้สนทนากันเขาเรียกว่าเป็น อยู่ในศาลาหรือว่าที่ประชุมกัน ก็มีในเหตุการณ์ในขณะนั้นถ้าจะมองภาพก็คือมีการชุมนุมกันของเจ้าลัทธิต่างๆมีคนที่จะ มาคอยฟังว่าแต่ละคนแต่ละท่านหรือว่าเจ้าลัทธิ นั้นปรารภหรือว่ากล่าวถึงเรื่องอะไรกันบ้าง แต่ว่าวันหนึ่งพระองค์ จะเสด็จไปบิณฑบาตจะจาริกไปบิณฑบาต แต่ว่าพระองค์ ก็ยังคิดว่าเช้าอยู่นะก็จะแวะไปสนทนากับสกุลุทายีปริพาชก นะเมื่อพระองค์ได้เสด็จไป แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปโดยทันทีนะพอสกุลุ ทายีปริพาชก ได้มองเห็นพระองค์ นะก็บอกให้ที่ประชุมหรือว่าสิ่งที่สนทนากันนั้น ให้เงียบเสียงนะเงียบเสียงเพราะว่าพระองค์นี่มีลักษณะก็คือ เป็นคนที่ชอบ เสียงเบาหรือว่าเสียงเงียบ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นพระองค์จะไม่เสด็จมาเพราะนานๆทีนะพระองค์จะแวะเสด็จมาเยี่ยม เมื่อสกุลุ ทายีปริพาชกได้ นิมนต์หรือว่าได้ นำเสด็จเข้าไปสู่ที่สนทนากันวงสนทนากัน นะก็ได้ให้พระองค์ประทับ สูงกว่าส่วนตัวเองส่วนตนเองก็นั่งอยู่ที่ต่ำกว่าพระพุทธองค์ นะทีนี้พระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวได้ตรัสถามถึงว่ากำลังสนทนาอะไรกันอยู่ นะก็ มีผู้เรียน กราบทูล ว่ากำลังสนทนากัน ก็มีอยู่หลายเรื่อง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเดรัจฉานกถา ท่านใช้ว่าเดรัจฉานกถาก็คือ เป็นถ้อยคำที่กล่าวกับ เรื่องที่ไม่ได้นำไปสู่การตรัสรู้หรือว่าเป็นถ้อยคำที่ไปขวางทางขัดขวางทาง แห่งการนำตนเองไปสู่ การตรัสรู้ก็ได้แก่เรื่องทั่วไปนะเหมือนเราไปวัด นะหรือไปตามที่ชุมนุมไปที่ ประชุมต่างๆหรือในวงกาแฟนะในวงอาหาร นะเราจะมีการพูดคุยจิปาถะอย่างใน พระสูตรนี้ท่านก็มีการยกเรื่องถึงอย่างเช่นกษัตริย์
ของ
อย่างเช่นอำมาตย์อย่างเช่นเรื่องของบ้านเมืองเรื่องของนิคม
ที่คนสนทนา
เรื่องของป่าไม้
คนรัก
ทุกอย่าง จัดเข้าในดิรัจฉานกถาแต่ว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ประเด็นสำคัญแต่ว่าเคยมีการสนทนากันก่อนหน้านี้
ของ
สกุลุทายีปริพาชกก็ได้กล่าวถึงว่ามีการถกเถียงกันหรือว่าการสนทนากันก่อนหน้านี้ว่า
ถึง วันนี้พูดแค่นี้
เจ้าลัทธิ
เดี๋ยวอาจารย์
ต่างๆ
สูตรอีกที
นะเจ้าลัทธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นครูทั้ง6 นะครูทั้ง6ก็ประกอบด้วย
อาจารย์ถาม
ปูรณกัสสปะ มัคคลิโคสารอชิตะเกสกัมพล ปกุทกัจจายนะสนชัยเวรัตบุตรนิกรณาตบุตรและก็อีกพระองค์สุดท้ายก็คือพระมหาสมณโคดมหรือพระพุทธเจ้านั่นเอง ว่าใครกัน นะใน7ท่านนะใน7ท่านนี้ใครกันเล่าที่สาวกเนี่ย สาวก สักการะเคารพนับถือบูชาและก็อาศัยได้ นะเป็นที่ถกเถียงกัน ฉะนั้น พระพุทธในที่ประชุมก็มีผู้แจ้งว่าใน6ท่านแรก ใน6ท่านแรกหรือเจ้าลัทธิทั้ง6นะยังมีผู้ที่สามารถ ขัดแย้งหรือไปแสดงหลักคำสอนในที่ไหนๆตามที่ต่างๆยังมีสาวกสามารถแย้งได้ อย่างเช่นปุรณกัสสปะในขณะที่แสดงคำสอนอยู่ ก็มี สาวกบางทีก็แทรกขึ้นมาอยากจะเรียนถามบางทีก็บอกว่าท่านเนี่ยไม่รู้จริงหรือก็มีลูกศิษย์หรือมีคนอื่นๆพยายามกันออกไปนะเพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อยหรือ นิครนนาตบุตรก็มีบางเหตุการณ์ ที่มีการโต้เถียงโต้แย้งว่าท่านนิครนนาตบุตรไม่รู้จักธรรมวินัยอย่างแท้จริง นะยังก็มีเสียงแทรกขึ้นมา ก็ทำให้แต่ว่าพระพุทธองค์ ในขณะที่สอน สั่งสอน สาวกในขณะที่ทรงแสดงธรรม ทุกคนนี่จะเงียบนะเอาใจใส่ตั้งใจฟังด้วยดี ไม่มีเสียงจามไม่มีเสียงไอ ทุกคนนั่งเงียบเพื่อฟังคำของพระพุทธองค์ ทีนี้พระพุทธองค์ก็จะถาม สกุลุทายี ว่าที่เห็นกันอย่างนั้นว่าพระองค์ เฉพาะพระองค์เท่านั้นที่สาวกเนี่ย เคารพสักการะเคารพนับถือบูชาและก็อาศัยได้ นั้น ปริพาชกสกุลุทายีปริพาชกเนี่ยเห็นธรรมกี่ประการในพระองค์ถึงได้มีความเห็นว่าอย่างนั้น ทีนี้ปริพาชกก็ ทูลตอบว่าเห็นธรรมเนี่ย5ประการด้วยกันในพระองค์ ประการที่1ก็คือพระพุทธเจ้าเป็นผู้เสวยน้อย และก็ทรงสรรเสริญ ความเป็นผู้ มีอาหารน้อยด้วยอันนี้ก็คืออย่างที่หนึ่ง อย่างที่สอง ทรงสันโดษด้วยจีวรและก็ทรงกล่าวสรรเสริญความสันโดษด้วยจีวร อย่างที่สาม ทรงสันโดษด้วยบิณฑบาตและก็ทรงกล่าวสรรเสริญความสันโดษด้วยบิณฑบาต อย่างที่สี่ ทรงสันโดษด้วยเสนาสนะและก็กล่าว ความสรรเสริญความสันโดษด้วยเสนาสนะ และก็อย่างสุดท้ายประการที่ห้าก็คือ ทรงเป็นผู้สงัดและก็ทรงกล่าวสรรเสริญความสงัด พระพุทธเจ้า ก็ตรัสตอบมาว่า สาวกผู้ปฏิบัติตามหลักห้าประการนั้น บางรูปบางท่าน ก็ปฏิบัติได้ทัดเทียมพระองค์ บางท่าน ปฏิบัติได้ยิ่งกว่าพระองค์ก็มีฉะนั้นในหลัก ทั้ง5ประการดังกล่าวนั้น จึงถือว่ายังไม่ถูกต้องเท่าที่ควร นะที่ทำให้สาวก ตั้งใจฟังธรรมของพระองค์แสดงความ สักการะเคารพ นับถือบูชาและก็สามารถอาศัยพระองค์ได้ เพราะว่าอย่างการเสวยน้อย หรือว่าฉันน้อย ก็มีสาวกบางท่าน นะก็ มีการฉันได้น้อยกว่าพระองค์ก็มีถือปฏิบัติเคร่งครัด บางถ้าจะเปรียบเทียบไปบางทีก็ มี ฉันแค่เท่าหนึ่งผลมะตูมก็มีครึ่งผลมะตูมก็มีหมายถึงขนาดอาหาร ฉันครึ่งบาทก็มีแต่ว่าพระองค์บางครั้ง ก็ฉันเสมอขอบปากบาทบางครั้งก็มีทั้งพระราชาทั้งพ่อค้าประชาชนนำอาหารอย่างประณีตมาถวายก็มีฉะนั้นในข้อนี้ สาวกบางท่านปฏิบัติได้เสมอพระองค์บางท่าน ปฏิบัติได้ยิ่งกว่าพระองค์ ส่วนข้อที่สองสันโดษในจีวร ในข้อนี้ ก็บางภิกษุสาวกของพระองค์บางท่านก็ ถือผ้าบังสุกุล เป็นวัดไปเก็บเอาตามซากศพมาทำเป็นจีวร หรือ ใช้สอยของ ผ้าจีวรคฤหบดีก็มีผ้าตกตามร้านตลาดก็มีผ้าทำเองก็ดี บางท่าน ทำได้ยิ่งกว่าพระองค์บางครั้งพระองค์ก็ยังใช้เหนือผ้าที่ละเอียดก็มีผ้า จีวรคฤหบดีบางท่านเขานำมาถวายผ้าอย่างดีพระองค์ก็มีใช้ อย่างที่สาม สันโดษด้วยบิณฑบาต เพราะว่าพระองค์ บางครั้งก็ ไปบิณฑบาต เขานิมนต์ฉันก็ฉันในที่นิมนต์ บางครั้งรับอาจจะไม่ได้ตามลำดับมีคนนิมนต์ไปโน่นไปนี่ ก็รับ แต่ว่าถ้าคนที่ถือสาวกผู้ถือยิ่งกว่าพระองค์ก็มี อย่างเช่น ผู้ถือบิณฑบาตเป็นวัตรไม่รับ อาหารเพิ่มที่เขามาถวายทีหลังเดินไปตามลำดับตรอก จะได้มากได้น้อย เดินไปตามลำดับ อันนี้คนสาวกผู้ปฏิบัติยิ่งกว่าพระองค์ก็มี อย่างที่สี่ ทรงสันโดษด้วยเสนาสนะ กุฏิของพระองค์ ก็แล้วแต่สถานที่ประทับในที่นั้นๆบางครั้งก็มุงบังอย่างดีกันลมมิดชิด แต่ว่าสาวกของพระองค์ บางท่านก็อยู่โคนไม้เป็นวัตร บางท่านก็อยู่ในที่กลางแจ้งตลอด8 เดือนเป็นวัตร ถือว่าอุกฤษกว่าพระองค์ก็มี แล้วก็อย่างสุดท้ายเป็นผู้สงัด เป็นผู้สงัดก็คือ พระองค์เนี่ย บางครั้งนะก็มีทั้งภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกามากมายเข้ามา หาพระองค์แต่ละวันแต่ละวันก็มีมาก ก็คือต้อนรับแล้วก็แสดงธรรมแก่ผู้ที่เข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์แต่ว่าสาวกบางท่านเนี่ย หลีกออกจากหมู่คณะไปอยู่ในที่สงัดแต่เพียงผู้เดียวไม่พบปะใครบำเพ็ญเพียร อย่างนี้ก็เพราะฉะนั้นในธรรม5ประการนี้ ที่สกุลุทายีปริพาชก ได้เห็นในลักษณะของพระพุทธองค์นั้นพระพุทธองค์ก็ยังบอกว่า ยังไม่ถูกต้องทีเดียวนะที่เป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้สาวก เกิดความสักการะนะเป็นผู้สักการะ เคารพนบนอบบูชาพระองค์ พระองค์ก็เลยตรัส ธรรมอีก5ประการหรือว่าหลักอีก5ประการ ที่ทำให้เวลาพระองค์แสดงธรรมหรือว่าสั่งสอนคน นะมีแต่ผู้ ตั้งใจฟังด้วยความเคารพนะเสียงเงียบไม่มีเสียงจามเสียงไอ พระองค์ก็ได้ตรัสไว้5ประการด้วยกันก็คืออย่างที่1นะทรงมีอธิศีลอย่างที่2ทรงมีญาณทัศนะ อย่างที่3ทรงมีอธิปัญญา อย่างที่4ทรงสามารถตรัสตอบปัญหาเรื่องอริยสัจ4ได้ และก็อย่างที่5ทรงสามารถตรัสบอกข้อปฏิบัติที่ทำให้บรรลุที่สุดแห่ง อภิญญาและก็อภิญญาบารมีได้ ฉะนั้นในหลัก5ประการนี้ นะพระองค์มีหลัก5ประการนี้จึงทำให้คนที่เข้าไปหาตั้งใจฟัง อย่างที่1กับอย่างที่2นี้ เป็นในส่วนของ พระลักษณะของพระองค์นะที่ทรงมียิ่งกว่าใครๆ นะไม่มีใครเทียมเท่าเป็น คุณลักษณะของพระองค์ ก็คือทรงมีอธิศีล นะศีลที่พวกเราถือกันทั่วไปศีล5ศีล10ศีล227อันนี้ก็คือเป็นแค่ศีล ส่วนหนึ่งแต่ว่าอธิศีลก็คือศีลยิ่งกว่า ศีลอันเกิดจากภายในศีลอันเกิดจากความสำรวม นะในเรื่องนี้ไม่มีใครทัดเทียมพระองค์ และก็อย่างที่สองมีญาณทัศนะ พระองค์ทรงตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นะทรงรู้แจ้งแทงตลอด ทั่วทั้ง สรรพสิ่งทั้งปวง ฉะนั้นในสองอย่างนี้เป็น สิ่งที่เฉพาะพระองค์เองแต่ว่าในข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5เป็นต้นไปนี่ เป็นในลักษณะของการให้แก่คนอื่น ไม่ใช่ว่าพระพุทธองค์เนี่ยเป็นเฉพาะผู้รับอย่างเดียว พระองค์ทรงเป็นผู้ ให้ แก่คนอื่นอย่างข้อที่3นะทรงมีอธิปัญญา อธิปัญญาก็คือ การที่พระองค์ทรงมีพระปัญญามากทั้งในส่วนที่ปัญญาในการตรัสรู้ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าและก็ ปัญญาในการ วินิจฉัยปัญญาในการอธิบายธรรมพระองค์ทรงมองเห็น นะถ้อยคำอันจะเกิดขึ้นข้างหน้าก็ดี อันจะโต้แย้ง กับลัทธิอื่นๆก็ดีนะใครจะมา หาพระองค์เนี่ย พระองค์ทรงรู้ล่วงหน้ารู้ก่อนแล้วว่าจะมาปรึกษาเรื่องอะไร จะกล่าวถ้อยคำอย่างไร ฉะนั้นในเรื่องของปัญญาในการที่จะอธิบายต่างๆให้คนได้รับรู้รับทราบอันนี้ ไม่มีใครสู้พระองค์และก็พระองค์ เป็นผู้ชี้นำแนะนำให้คนเกิด จากมิจฉาทิฏฐิเป็นสัมมาทิฏฐิได้ก็คือมีพระอธิปัญญา และก็อย่างที่สี่ทรงสามารถตรัสตอบปัญหาเรื่องอริยสัจสี่ได้ บางคนมีความทุกข์กายทุกข์ใจระทมทุกข์มา ไม่รู้จะไปหาใครถ้าไปหาเจ้าลัทธิอื่น อาจจะให้คำตอบไม่ตรงนักแต่ว่ามาหาพระพุทธองค์ นะคนที่มีความทุกข์ได้รับคำตอบอย่างแน่นอนพระองค์ทรงชี้ทางให้ทรงอธิบายในเรื่องของอริยสัจสี่ได้นะให้คนที่เข้าไปหาเกิดความแจ่มแจ้ง แล้วก็เกิดเป็นความสุขก็คือคลายจากความทุกข์ ปฏิบัติจนบรรลุไปสู่ความสุขอันนิรันดร์ ฉะนั้นคนที่มีความทุกข์ใจอยากจะรู้จักความทุกข์อยากจะรู้จักเหตุแห่งเกิดแห่งความทุกข์รู้วิธีดับทุกข์และก็หนทางการดับทุกข์ เข้ามาหาพระองค์พระองค์ทรงสามารถอธิบาย จึงเป็นคุณลักษณะของหลักธรรมอีกประการหนึ่งของพระองค์ที่เป็น เกี่ยวกับการมอบให้คนอื่น และก็อย่างที่5ทรงสามารถตรัสบอกข้อปฏิบัติที่ทำให้บรรลุ ที่สุดแห่งอภิญญา และ อภิญญาบารมีหรือพระอรหัตผล นั่นก็คือ พระองค์จะทรงสั่งสอนคนให้บรรลุธรรมหรือว่าเกิดอภิญญาเกิดการบรรลุธรรมถ้าหากใคร ไปเฝ้าพระพุทธองค์แล้วแม้แต่เศษเสี้ยวแห่งการ เผลอสติไปก็อาจจะไม่ได้รับหลักธรรมที่ครบถ้วนบริบูรณ์เพราะว่าในหลักธรรมของพระองค์เนี่ย เป็นไปเพื่อแห่งการรู้แจ้งแห่งการบรรลุมรรคผลนิพพาน โดยเฉพาะ ทรง นำพระสาวก ตั้งมากมายนะให้บรรลุอภิญญาให้บรรลุอภิญญาบารมีพระองค์ทรงอธิบายทรงเชี่ยวชาญ ในการนำสาวกให้เกิดความแจ่มแจ้งโดยเฉพาะในด้านของหลัก โพธิปักขิยธรรมโพธิปักขิยธรรม37ประการนะอย่างที่เราไป ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน นะก็จะได้เรียนรู้หลักเหล่านี้เพราะในการสอนของพวกเรา ที่มีการปฏิบัติกันก็นำมาจากหลักที่พระพุทธองค์ทรงแนะนำไว้ทั้งสิ้น นะพระพุทธองค์ทรงแนะนำ หลักโพธิปักขิยธรรม37ประการวิโมกข์8ประการ วิโมกข์8ประการแล้วก็ อภิภายตนะ8ประการ อกสิณกสิณายตนะ10ประการฌาน4และก็วิชชา8ฉะนั้นคนที่เข้าไปหาพระองค์ส่วนใหญ่ นะพระองค์เป็นผู้ให้ นะเมื่อเป็นพระองค์เป็นผู้ให้ทุกคน ย่อมเกิด ที่จะสักการะเคารพนับถือบูชาและก็สามารถอาศัยพระองค์ได้ เพราะว่าโดยสุดท้ายสิ่งสุดท้ายก็คือคำว่าอาศัยก็คือใครได้พึ่งพาใครได้มีพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งนับถือพระพุทธองค์เป็นที่พึ่งเนี่ยจะเกิดความสุขสวัสดีเนื่องจากพระองค์ได้เป็นผู้ให้ ในหลักที่อาตมาได้ กล่าวมานี้โดยอ้างอิงในพระสูตรก็คือหลักธรรม5ประการอันเป็น หลักธรรมของพระองค์ที่ทำให้สาวก เกิดความเลื่อมใส แสดงสักการะเคารพบูชาและก็อาศัยพระองค์นะในวันนี้เรื่องราวของพระสูตรนะก็โดยย่อนะอาตมาภาพก็ได้นำมารวบรวมประมวลกันนะเพื่อให้นำไปสู่หลักคิดหลักปฏิบัตินะเพื่อให้ พุทธศาสนา อยู่ในดวงใจของพุทธศาสนิกชนร่วมกันศึกษาพระสูตร เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลนะเพื่อทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ฉะนั้นในวันนี้ในรายการของเราก็จะได้ มีการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและก็ร่วมถวายอาลัยแด่พระองค์ท่านด้วย ในลำดับต่อไปก็ขอเจริญพร ทางพิธีกรและก็ท่านอาจารย์วุฒิชัยอาบำรุงได้ ศึกษาพุทธศาสนิกชนและก็ท่านผู้ชมได้ร่วมกันศึกษาพระสูตรใน มหาสกุลุทายิสูตรเป็นลำดับสืบต่อไปขอเจริญพร
ค่ะก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับท่านพระมหาเป็นเกียรติกิติวิสุทโธนะคะที่ได้นำสวดสาธยายพระสูตรเป็นภาษาบาลีและเล่าเรื่องราวของพระสูตรในวันนี้ค่ะค่ะสำหรับในเบรกแรกนี้ก็ได้เวลาพอสมควรแล้วค่ะขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านรับชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในเบรกที่2ค่ะ
องค์ใดพระสัมพุทธวิสุทธิผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละในสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม ฉุดโลก